ขอเชิญคุณหมอพรรณพิมลค่ะ
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงพรรณพิมลนะคะ มหาบัณฑิตรุ่น เจ็ด ค่ะ ก็จุดเริ่มต้นของตัวหนูเองนะคะ ที่เข้ามาเรียน anti aging DPU นะคะ มากันเป็นแบบแก๊งสเตอร์นะคะ ของแพทย์ต่างประเทศค่ะ มากันแบบไม่รู้เลยว่า anti aging นั้นคืออะไร ก็คือทั้งกลุ่มโสดก็เลยชวนกันมาเรียนว่าเออลองมาเรียนดู anti aging ว่าเป็นศาสตร์ด้านไหนนะ เป็นศาสตร์เทาหรือเปล่า แต่พอได้เข้ามาเรียนแล้วรู้สึกว่า anti aging เนี่ยประทับใจมากๆเลย คือเป็นเรื่องใหม่ที่พวกหนูยังไม่เคยได้เจอเลยค่ะ แล้วก็สามารถนำความรู้ที่ได้เนี่ยมาใช้ประโยชน์ในการรักษาคนไข้นะคะ แล้วก็ใช้ดูแลคนใกล้ชิดด้วยค่ะ anti aging DPU นะคะ นอกจากจะให้บทเรียนทางวิชาการที่ดีมากๆแล้วนะคะ ก็ยังให้บทเรียนในการใช้ชีวิตด้วยค่ะ หนูจะมีพี่เป้นะคะ ที่เปรียบเสมือน Club Friday ส่วนตัวเลยนะคะ ก็เปรียบเสมือนพี่อ้อยพี่ฉอดนะคะ เวลามีปัญหาครอบครัว พี่เป้ก็จะคอยโทรมาเตือนสติว่าให้ทำอย่างงู้นอย่างนี้นะ จะได้ชีวิตครอบครัวจะได้ราบรื่น แล้วก็ที่หนูมีวันนี้มีสามีได้ก็เพราะพี่เป้พาไปมูมาด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่มีสามีในนี้ก็สามารถติดต่อพี่เป้ได้เลยนะคะ แล้วก็ แล้วก็กราบขอบพระคุณอาจารย์มาศมากๆเลยนะคะ ถ้าไม่มีอาจารย์มาศในวันนั้นก็คงจะไม่มีเหมียวในวันนี้นะคะ อาจารย์มาศเนี่ย ตอนที่ทำ thesis นะคะ หนูกำลังตั้งครรภ์อยู่ และอาจารย์มาศเนี่ยก็ direct มาส่วนตัว แต่ตอนนั้นไม่ได้บอกอาจารย์มาศนะคะ ว่ากำลังตั้งครรภ์อยู่ก็คุยกับน้องหมออีกคนนึงที่เป็น buddy น้องหมอกันนะคะ พอดีน้องไม่ได้มาวันนี้ติดธุระนะคะ ก็คุยกันตอนแรกว่าไม่ทำแล้ว thesis หนีดีกว่า แต่อาจารย์มา ดี เอ็ม มาส่วนตัวเลยกลับมาทำ thesis นะคะ ซึ่งผลงาน thesis ก็ออกมาได้เป็นอย่างดีนะคะ ได้ได้ไปในงานวิชาการด้วยนะคะ ซึ่งประทับใจมากๆเลยค่ะ อาจารย์มาศตอนที่อาจารย์มาศ คอยทำ thesis นะคะ อาจารย์มาศก็เราก็จะมีการซูมนะคะ มดลูกก็บีบไปนะคะ ก็แบบว่า <laughs> ลูกไม่เป็นไรนะ อาจารย์ดุแต่อาจารย์หวังดี <laughs> นะคะ ก็ทำให้จบมาได้อย่างดีนะคะ ขอบคุณอาจารย์พัฒนานะคะ อาจารย์เป็นผู้ที่ให้ความรู้ที่ ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำนางเอกที่เราเข้าใจผิดกันมาตลอดนะคะ ว่าน้ำนางเอกนั้นมีประโยชน์นะคะ อาจารย์เต็งนี่ก็แบบทำให้เราเข้าใจได้อย่างที่เราเข้าใจกันมาตลอดนะคะ เป็นสิ่งที่ผิดก็เราทำให้เราเข้าใจได้ถูกต้องมานะคะ แล้วก็สามีของหนูนะคะ เป็นแฟนคลับอาจารย์เต็งมากเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์พันศักดิ์นะคะ อาจารย์พันศักดิ์นี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ เป็นไอดอลสำหรับการใช้ชีวิตครอบครัวเลยค่ะ อาจารย์เป็นตัวอย่างที่แบบทำให้หนูอยากมีครอบครัวแบบอาจารย์มากๆเลยค่ะ ขอบคุณอาจารย์เอกราชนะคะ อาจารย์เอกราชนี่เป็นสายมูตัวจริงเลยนะคะ มาที่นี่ <laughs> นอกจากได้รับความรู้ทางวิชาการ ความรู้ทางการใช้ชีวิต แล้วก็ความรู้ทางไสยศาสตร์นะคะ ต้องขอบคุณอาจารย์เอกราชมากๆเลยนะคะ คลินิกหนูปังได้เพราะอาจารย์เลยนะคะ เป็นสายมูตัวจริงเลยนะคะ ขอบคุณอาจารย์ภาวิทย์นะคะ เป็นผู้ให้กำลังใจทางด้าน thesis ได้อย่างดีมากเลยนะคะ เพราะว่านอกจากอาจารย์มาศแล้วหนูก็จะมีการโทรปรึกษาอาจารย์ภาวิทย์แล้วก็ไปหาอาจารย์ภาวิทย์ที่คลินิกคอยปรึกษา อาจารย์ก็จะบอกว่าให้กำลังใจสู้ได้แต่อย่าถอยทำให้เสร็จแล้วเราก็ทำให้หนูมีวันนี้นะคะ แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณขอบพระคุณคณาจารย์ทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณบุคลากรของทีม Anti-Aging DPU นะคะ ขอบพระคุณสถานที่นะคะ ขอบพระคุณที่ทำให้หนูมีวันนี้ หนูจะไม่ลืมครอบครัว Anti-Aging DPU เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ